สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคตัวต่อไปกันเลย <coughs> Taka PT 0110 นะครับผม Takamine Japan ใครที่กำลังมองหา แบรนด์ดีๆกีตาร์แบรนด์ดีๆไว้เล่นกีตาร์เสียงดีๆเอาไว้เล่นนะครับผมตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมขึ้นเวทีได้เลยนะครับสวยแล้วก็เสียงดีด้วยตัวนี้ออกดีไซน์มาจะเป็นสไตล์ กีตาร์ตัวบางนะครับผม สวยครับสวย ข้างหลังมันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสีข้างหลังก่อน เห็นไหมเห็นมุกไหมมันเป็นสีประกายมุกเขาเรียกสีอะไรอ่ะลูกค้าก็ดูตามนี้แล้วกันอุ้ยลูกบิดสีทองสวยมากเลย เนี่ย สวยครับตัวนี้สวยเลยนะครับผม นี่ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวฟังเสียงก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันตัวนี้ก็ผมขึ้นเป็นสายเบอร์10ให้แล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวฟังเสียงก่อน อันนี้เป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงผ่านตู้แอมก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะใช้ปิกดีกว่า <laughs> เมื่อกี้ผมใช้ โอเคใช้ปิกดีกว่า มา ขออนุญาตปรับลงนิดนึงดังเกินไป อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะครับผม มันเล่นง่ายเพราะว่าลำตัวมันบางนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะทีนี้เรามาฟังเสียงกีตาร์สดๆอันนี้ปิด ผมปิด volume แล้ว อันนี้คือเสียงกีตาร์สดๆ อันนี้คือเสียงกีตาร์สดๆ โอเค เสียงดีครับเสียงดีใช้ได้เลย เล่นแล้วเพลินดี มาก็ประมาณนี้นะครับผม ขออนุญาตปิดแอมก่อน สวยนะใครที่ชอบสีแดงนะครับผมใครที่ชอบสีแดงตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูริ้วรอยกันเลย ผมไล่ตั้งแต่หัวเลย หัวตามนี้เลยสวยเขาเรียกสีอะไรอ่ะผมชอบสีมันมากเลยมันเหมือนคล้ายๆสีรถยนต์ เนี่ย Takamine ทำสีออกมาได้ดีมากเลยเนี่ยผมเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย มันเป็นประกาย สีออก ไม่ตรงนี้ไม่มีริ้วรอยนะขอบๆก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม ลูกบิดเดิมๆของมันเลย Takamine นะครับผมเนี่ยมันเหมือนสีรถยนต์น่ะ เนี่ยเห็นไหม เห็นมุกไหม นั่นแหละนั่นแหละ มันไม่ใช่สีดำนะมันเป็นสี คล้ายๆสีควันบุหรี่ เนี่ยสีคล้ายๆเคสเลยเคสนี้ผมก็ให้ไปนะเนี่ยผมให้ไปคู่กับเคสเลย เนี่ยแบบนี้เลยครับผมตามนี้เลยระบบภาคไฟฟ้าก็จะเป็นตามนี้มี volume มีเบสมีแหลมนะครับผม ลูกค้าดูไปด้วย ตามนี้ครับตามนี้เลยสวยครับสวย ที่เสียบสายแจ็คริ้วรอยไม่ค่อยมีด้านหน้าสีแดงจะเป็นแดงสดแบบนี้เลยสวยมากก็ ริ้วรอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไปแค่นั้นเองสายที่ผมขึ้นให้ก็จะเป็นพวกสายเบอร์10นะครับผมก็อาจจะมีพวกสีถลอกอะไรตรงนี้บ้างเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นธรรมชาติของอายุการใช้งานของกีตาร์หลายปีนะครับผมเพราะมันเป็นมือสองมันก็ต้องมีริ้วรอยขีดข่วนบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปเนี่ยผมลงน้ำยานะผมใช้น้ำยาขัด กว่าจะได้แบบนี้มาจริงๆคราบมาเพียบเลยเนี่ยผมลงน้ำยาขัดให้อีกทีนะเนี่ยมันจะมีพวกริ้วรอยตรงนี้เนี่ยประมาณนี้ สีมันถลอกอะไรนิดๆหน่อยๆก็ให้สำหรับคนที่รับได้แล้วกันจริงๆมันก็ไม่เป็นอะไรมากเราเอาไปใช้งานนะครับผม แค่นี้เองนอกนั้นสวยหมดเลยอินเลย์ก็ตามนี้เลย สวยครับตัวนี้สวย ก็เผื่อว่าใครอยากได้แบบเป็นตัวบางเอาไว้เลยเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงมากเลยผู้หญิงเล่นกำลังดีเลย แล้วก็ตัวบางมันเล่นดีนะพออย่าง มันไม่เทอะทะจนเกินไปเวลาเราหิ้วไปไหนมาไหนมันก็โอเคนะครับผมก็เล่นดีเล่นง่ายดีไม่เมื่อยแขน ตัวนี้ ผมให้ไปคู่กับเคสเลยแล้วกัน 1,600 เอ้ยไม่ใช่ 16,500 บาทรวมคู่กับเคสไปเลยนะครับผมค่าจัดส่งก็โอนเต็มก็180เก็บปลายทางค่าส่งก็อยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำไว้ 1,100 ส่วนที่เหลือก็จ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยครับ Takamine PT 10 0110 Japan นะครับผมตัวบางสวยมากเลยตัวนี้ก็ให้ไปคู่กับเคสใบนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูเคสก่อน สนใจทักแชทได้เลยนะ <coughs> เนี่ย กำมะหยี่สีเทาสวยๆเนี่ยเข้ากับตัวกีตาร์เลยเนี่ยสีคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวผมให้ไปคู่กับเคสใบนี้เลยใส่พอดีเป๊ะเลย นะครับผม 16,500 บาทนะครับผมค่าจัดส่งก็เหมือนเดิมเลยตามที่ผมลง ให้ในรายละเอียดเคสสภาพดีเป็นเคสของ Takamine เลยเห็นไหม นั่นแหละสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผม โอเครายละเอียดก็ตามที่ผมแจ้งไว้ไปเมื่อกี้แหละ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ